อืม โอเคเขาบอก น้องโมบอกว่าเปิดร้านอาหารไทยมาก่อนทำไมถึงมาเปิดราเมงแต่ว่าไม่เปิดร้านอาหารไทยแทนนะครับก็ถือไม่แพงนะผมรู้สึกว่าราเมงราคา ขายได้ทั้งหมดประมาณกี่ชามครับน้องโม
ก็เกือบ
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับโอเล้งนะครับกับช่อง Oleng Oliang กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาไป กินราเมงนะครับที่เปิดใหม่ที่แมริแลนด์นะครับผมซึ่งเป็นร้านที่น้องสาวของผมเนี่ยเปิดเองนะครับซึ่งเราจะไปดูกันว่าร้านน้องสาวผมเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วราเมงจะน่ากินแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ เรามาถึงแล้วนะครับผมร้านราเมงโออิชิเป็นร้านของน้องสาวของผมเองนะครับซึ่งเปิดใหม่ที่แมริแลนด์ครับเราจะมาดูกันนะว่าข้างในมันเป็นยังไงกันบ้างครับผมไป ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาในร้านโออิชิแล้วนั่นเองนะครับเป็นร้านราเมงนะฮะซึ่งตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าวันนี้ผมสั่งอะไรบ้างนะครับแต่เขาบอกเลยว่า เป็น signature ของร้านทั้งนั้นเลยครับบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการน่ากินสุดๆเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรามาอยู่กับน้องโมแล้วนั่นเองนะครับสวัสดีครับน้องโม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
อยากให้น้องโมเนี่ยแนะนำหน่อยว่าอาหารมีอะไรบ้างครับ
โอเค ก็เริ่มต้นด้วยtraditional ramen เลยนะคะ ก็คือ spicy tonkatsu ramen ค่ะ ซึ่งตัวน้ำซุป broth เนี่ยนะคะ เรา slow cook ก็คือประมาณ 2 วัน แล้วก็ตัวหมูชาชูแล้วก็ slow cook ประมาณ18 ชั่วโมงค่ะ
โอ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูชูโรงของทางร้านก็คือเริ่มต้นด้วยตัวนี้
้ย ครับ
ส่วน เรียงมาก็จะเป็นเมนูที่ขายดีรองลงมาก็คือ volcano ramen ค่ะ มันเป็นลูกผสมระหว่างราเมนกับซุปของเกาหลีนะคะ ก็คือเราจะเสิร์ฟไปด้วยหมูบูโกกิ น้ำซุปเนี่ยจะเป็น base ของเกาหลีค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งของราเมงเข้าไป
โอเคครับ
อันนี้ก็คือขายดีรองลงมา ส่วนอันนี้ก็คือเป็นฟิวชั่นค่ะ
ชามนี้
เราเอาต้มยำน้ำข้นของบ้านเรานะคะมาใส่เข้ากับเส้นราเมนมันก็จะกลายเป็น
ครับ
combination ที่ perfect ค่ะ
แล้วนี้มี ปูนิ่มเหรอครับใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้เราก็เสิร์ฟไปกับปูนิ่ม กุ้งปลาหมึก
อืม
แล้วก็เห็ดค่ะ
โอ้ยน่าทานมากตัวเนี้ย
ก็คือน้ำซุปเนี่ยจะให้ ความรู้สึกเหมือนยำน้ำข้นหม้อไฟบ้านเรา
อะไรอย่างเงี้ยเองอ่ะมาถึงของว่างกันดีกว่าของว่างเนี่ยมีอะไรบ้าง
ของอะไรนะ
ของว่าง
อ๋อ appetizer เหรอ
ใช่เป็นไทเซ่มีอะไรบ้าง
ก็ตัวที่ขายดีที่สุดของร้านก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น คาคุนิบันค่ะ
ตัวนี้นะครับคือคาคุนิบันนั่นเองโอเค
คาคุนิบันมันก็คือขนมปังไส้หมูชาชู แล้วก็เราก็คือเป็น homemade sauce แล้วก็ homemade spicy mayo ค่ะ ก็ทานคู่กับผัก ก็จะให้ texture ของความนุ่มกรึบๆของผักแล้วก็สดชื่น
โอเคนะ
เริ่มต้นด้วยตัวนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี
แล้วอันนี้อะไรครับอันนี้คืออะไร
ชิมชูไมค่ะ อันนี้ก็ขายดีรองลงมานะคะต่อจากตัวคาคุนิบันก็คือถ้าฝรั่งเขาเรียกกันก็คือ shrimp dumpling ก็คือเหมือนแบบว่า
คล้ายๆกับว่าเป็น
ขนมจีบบ้านเราแต่ว่ามันจะมีความเป็นเราขนมจีบบ้านเราเนี่ยจะใช้แผ่นเกี๊ยวเป็นสีเหลืองถูกไหมคะ
ขนมจีบบ้านเรา
แต่เนี้ยจะเป็นแผ่นเกี๊ยวสีขาวประมาณนี้
ใช่ อุ้ยไม่น่าขาวมากน่ากินสุดๆแล้วอ่ะแล้วเครื่องดื่มอ่ะอันนี้มีอะไรบ้างเครื่องดื่มอันนี้
อันนี้ก็คือตัวชูโรงอีกหนึ่งตัว
อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไร
เป็นอูเบลาเต้นะคะเป็น
เบลาเต้โอเคครับ
Japanese purple potato <laughs> ก็คือมันม่วงของญี่ปุ่นค่ะ เราเอามา smash มันกับcoconut milk แล้วก็น้ำตาล แล้วทีเนี้ยเราก็มีคู่กับนมสดที่เป็นนมออร์แกนิก
อืม
มันก็จะเป็น combination ที่ลงตัวมากๆ ตัวนี้จะขายดีที่สุดของร้าน
โอ้ยครับใครมาร้านนี้ต้องทานเนี่ยนะครับอูเบะแล้วก็อันนี้น้องหมูแนะนำ
ใช่ อันนี้ก็เป็นเมนู special นะคะ ก็คือข้างล่างก็จะเป็นไข่มุกสีทองค่ะ
โอ้
ไปกับแยมสตรอเบอรี่นมสด แล้วข้างบนเป็นมัทฉะค่ะ มัทฉะก็คือเราใช้เกรดพรีเมียมของทางญี่ปุ่นเลย
โอ้ย
อีกหนึ่งตัวทีเด็ดของ Special Drink
ตัวนี้น่าทานจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองทานเลยนะครับว่าแต่ละอย่างนะมันเป็นยังไงบ้างนะครับว่ารสชาตินะมันจะแตกต่างกับร้านอื่นหรือเปล่า แต่ร้านบอกไว้แล้วนะครับว่าร้านนี้ไม่เหมือนใครครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองทางด้าน น้ำกันก่อนนะเขาบอกว่าอันนี้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับอูเบะ อร่อยครับ มีความแบบมันญี่ปุ่นญี่ปุ่น นี้แนะนำอูเบะ อันนี้นะครับชาเขียวและมี ราชาคล้ายๆไข่มุกข้างใน โอเคเขาบอกน้องเขาบอกว่าใช้ชาเขียวเกรดพรีเมียมเลยแล้วฮะ อืม อืม อืมนี่แนะนำอร่อย มีความแบบเปรี้ยวๆมันๆนะฮะ ไข่มุกนี่มีความหนึบๆมากๆเลยใครชอบไข่มุกนี่แนะนำครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินแล้วนะครับ นี่อะไรครับ น้ำซุปนะครับต้มยำ โอ้ เปรี้ยวเผ็ดนำ อร่อยมากครับอันนี้ใครชอบต้มยำนะผมแนะนำเลยอันนี้ เดี๋ยวมาลองอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นของเกาหลีนะครับ มีความแบบอยองเซโยมากครับ คือใครชอบเกาหลีเนี่ยพวกแบบกลิ่นเครื่องเทศเกาหลีนั้นเตะจมูกเลย โอเคครับอันสุดท้ายนะเขาบอกเป็น signature นะครับที่เขาแบบว่าทำนานมากนะครับแต่ละออเดอร์เนี่ย วิธีเด็ดครับที่เขาบอกว่า เป็น signature ของร้านเลยอันนี้อร่อย น้ำซุปนี่แบบว่า ข้น มีความพรีเมียมฮะ ให้มาผมแนะนำอันนี้ ชามแรกต้องอันนี้ก่อนนะ อย่างนี้เลย อืม อืม อืมชูไหม ชูไหม อืม อืมอันนี้อร่อยอ่ะมันกลมกล่อมมากเลยอ่ะ คือมันไม่หวานไม่เปรี้ยว ไม่เค็มจนเกินไปงี้ดีกว่าเพราะของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเค็มมากใช่ไหมแต่อันเนี้ยผมว่ามันแบบ กำลังพอดีเลย ชาชูบัน อร่อยมากอืม เอาละครับเรามาอยู่กับน้องโมเจ้าของร้านแล้วนะครับ
เย้
โอเคเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่าทำไมน้องโมถึงเลือกที่จะมาเปิดร้านอาหารครับเนี่ย
เออมันก็ต้องเริ่มมาก่อนว่าที่บ้านเคยมี ธุรกิจร้านอาหารที่อเมริกามาแล้วค่ะแต่ว่าเป็นธุรกิจร้านอาหารไทย แล้วก็ มันไปเจอวิกฤต นายวันวันที่อเมริกาเขาก็ได้ปิดตัวลงไป
อืม
ทีนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่บ้านเขา ยังอยากกลับมาเปิดใหม่เออด้วยแล้วก็ประจวบกับที่เราเรียนจบแล้วเรามาอเมริกาพอดีมันก็เลยเหมือนแบบว่าเหมาะสม
อื
วันเวลาอะไรอย่างงี้มันเหมาะสมพอดี
ม แล้ว พี่อยากจะรู้เลยว่าแล้วทำไมถึงเลือกที่จะเปิดร้านราเมงนะครับเพราะว่าไหนเพราะว่าน้องโมบอกว่าเปิดร้านอาหารไทยมาก่อนทำไมถึงมาเปิดราเมงแต่ว่าไม่เปิดร้านอาหารไทยแทนล่ะครับ
ร้านนี้นะคะก็มีหุ้นประมาณ4หุ้น
อืม
พี่ๆ2คนที่อยู่ในทีมหุ้นส่วนเนี่ยเขาก็ได้ปรึกษากันแล้วว่ารัฐที่เราอยู่เนี่ยมันจะมีอากาศหนาวประมาณสัก5-6 เดือนซึ่งเราก็มองเห็นช่องทางว่าช่องทางเนี้ยมันสามารถขายอะไรแล้วก็สร้างรายได้ได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะที่มันแตกต่างไปจากธุรกิจเดิมๆที่พวกเราเคยทำและประสบกันมาก่อน
อืม
เราก็เลยลงตัวกันมาเป็นว่าร้านขายราเมงแล้วก็ขายชานมไข่มุกอยู่ข้างหน้า
อืม
ให้ชานมไข่มุกเนี่ยมาช่วยเพิ่มยอดในช่วงหน้าร้อนแล้วก็เอาราเมงเนี่ยช่วยเพิ่มยอดในช่วงหน้าหนาว
อ๋อ
ประมาณนี้
นี่นั่นเองนะครับแล้วร้านที่ร้านเนี่ยเป็นราเมงสไตล์ไหนครับเนี่ย
จริงๆแล้วมันคือราเมงสไตล์ ฟิวชั่นค่ะเพราะว่าเรามีเมนูที่เป็น
อืม
traditional ramen เนี่ยประมาณ 6-7 เมนูแต่เราก็มีเมนูที่เป็น special ramen ที่เราคิดค้นกันขึ้นมาเองเนี่ยประมาณ 6-7 เมนูเช่นกันและใน part ของ special ramen เนี่ย เราได้ผสมผสานความเป็นไทยเข้าไปถึง2เมนู โดยข้าวซอยเนี่ยเราทำพริกแกงเองเรามีการ slow cook ไก่จริงๆเหมือนเมืองไทยเลยก็คือเรายกข้าวซอยในเชียงใหม่เนี่ยมาไว้กับเส้นราเมงเลยก็ว่าได้แล้วก็ตัวต้มยำที่เป็นตัว
อืม
Special Ramen นะคะเราใส่ lobster เข้าไปจริงๆเพื่อทำน้ำซุปให้ซุปมีกลิ่นของ lobster ให้มีความเพิ่มเอกลักษณ์ของต้มยำเข้าไปอีก
คือน้องโมจะบอกว่าน้องโมใส่ lobster เข้าไปในน้ำซุปเลยเหรอครับเพื่อเพิ่มกลิ่นและเพิ่มรสชาติใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดคนกิน
โอ้
lobster เป็นเนี่ยเวลาซดน้ำซุปเข้าไปเนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่าน้ำซุปของต้มยำร้านเราเนี่ยมีความหอมมีความหวาน มากกว่าต้มยำทั่วไป
อืม
ก็กล้าพูดได้เลยค่ะว่าจะไม่สามารถหาต้มยำแบบนี้ ที่ร้านไทยอื่นในอเมริกา
ใช่ครับเพราะว่ามันค่อนข้างแพงนะครับการใส่ lobster ไปน้ำซุปเนี่ย ถือว่าร้านนี้ที่เป็นทีเด็ดจริงครับ ต้องมาลองให้ได้นะครับสำหรับเมนูต้มยำใช่ไหม
ใช่
พูดกันขนาดนี้แล้วไหนบอกหน่อยได้ไหมครับว่าร้านเนี้ย เราขายอะไรบ้างมีเมนูอะไรที่แบบว่าน่าทานน่าแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าครั้งแรกถ้าลูกค้าครั้งแรกเดินเข้ามาเลยเราจะแนะนำเป็นทงคัตสึราเมน spicy ทงคัตสึราเมนนะคะหรือไม่ก็เป็นโออิชิซึ่ง3ตัวเนี้ยตัว base น้ำซุปเนี่ยเราทำการ slow cook ถึงประมาณ2วันกว่าเราจะได้น้ำซุปออกมาเป็นน้ำซุปทงคัตสึส่วนตัวหมูชาชูที่เรา put อยู่บนท็อปปิ้งนะคะเรา slow cook มากกว่า18ชั่วโมงซึ่งมันจะเป็น3ตัวเนี้ยเป็นตัวชูโรงของร้านเป็นตัวที่ขายดีเป็นตัวที่เรารู้สึก มั่นใจใน 3ตัวนี้มากๆ
อืม น้องโมครับแล้วราเมงที่น้องโมขายเนี่ยที่บอกว่าไอ้ต้มยำใส่ บอสของไอ้ lobster เนี่ยขายชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
lobster ใช่ไหมคะ ก็ถ้าตัวนั้นเป็น special ก็อยู่ที่19.99ค่ะ
อื
แต่มันคุ้มนะคะเพราะว่ามันมีทั้งปูนิ่มกุ้งปลาหมึก
ม ใช่ผมแนะนำว่าผมทานเลยครับจริงๆคุ้มจริงๆ19 เหรียญ
แต่ว่าถ้าเปิดตัว traditional ramen ก็เริ่มที่13.99ค่ะ
อ๋อก็ถือไม่แพงนะผมรู้สึกว่าราเมงราคา13.99เนี่ยตีประมาณ300กว่าบาทอะเหมือนกินเมืองไทยเลยครับ
อืม
ราคาเท่าเมืองไทยเลยที่เห็นอะร้านเนี่ยใหญ่โตมากเลย ลงทุนไปประมาณเท่าไหร่พอจะบอกพี่ได้ไหมครับผม
อืถ้าเป็นต่อหุ้นนะคะก็ประมาณ คนละประมาณ8-9 หมื่นได้ค่ะ8-9 หมื่นสหรัฐ
อืมก็ถือว่า ต่อคนก็ถือประมาณ8-9 หมื่นก็ยังถือว่า สำหรับพี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ เยอะสมควรใช่ไหมครับถ้า
ใช่ถ้าถามว่าตอนแรกแรกของแรกสุดเลยเนี่ยเราตกลงกันว่าเราจะลงกันที่คนละประมาณ5แต่ว่าเนื่องด้วยที่บอกว่าเรา
อืม
เกิดปัญหาทำให้เราต้องรอไปอีก 2ปีแล้วมันเกิดปัญหาเรื่องระบบการก่อสร้างเรื่องระบบต่างๆมันทำให้เราเสีย
ต้องรอ ใช่ อื ม
cost ต่างๆ cost แฝงต่างๆที่เราไม่ได้คิดถึงในตรงนั้นไปค่อนข้างเยอะ มันก็เลยออกมาเป็นเลขนี้
อืมก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นประสบการณ์นะฮะที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้จริงๆ
อ่าใช่ ค่ะ จริงใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้วก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดราคานี้นะครับใช่ประมาณนี้นะครับอยากจะรู้ว่าการเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งในอเมริกาเนี่ยมันยากไหมครับ
คือต้องบอกตรงๆว่ามันยากมากๆยากกว่าเปิดร้านที่ไทยมากๆมันไม่ใช่แค่ถ้าเปรียบเทียบกับที่ประเทศไทยนะคะเราก็แค่เอาเงินไปวางมัดจำตึกแล้วเราก็ วางมัดจำค่าตึกวางมัดจำค่าเช่านู่นนี่นั่นเราวางแผนเมนูเราวางแผน วางแผนระบบนู่นนี่นั่นมันก็ไม่เกินถึง1-2เดือนเราก็สามารถเปิดทำการได้ในวันต่อไปแต่ร้านที่อเมริกาเนี่ยนอกจากเราจะวางค่ามัดจำแล้วนอกจากเราจะยื่น business plan แล้วเราจะต้องรอเรื่อง license ซึ่งร้านเนี้ยรอ license ถึง2ปีมันเป็น2ปีที่เราต้องจ่ายค่าเช่าไปเรื่อยๆโดยที่ เรายังไม่รู้ว่ากำหนดวันเปิดของเราเนี่ยคือเมื่อไหร่ลุ้นทุก ทุกวัน ทุกเวลาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอะไรที่มันเกิน control ของเรา มันเป็นอะไรที่เราแบบเราคาดเขาเรียกอะไรอะเราลงเราคาดไม่ถึงเรา
ใช่ เขาไม่ถึงใช่
action อะไรกับมันไม่ได้นอกจากคำว่ารอซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่ง
ใช่
อุปสรรคหินอย่างหนึ่งของการเปิดร้านที่นี่
อืม คือบอกเลยว่า เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับก็เลยทำให้เราจะต้องแบบว่ารอถึง2ปีกว่าจะเปิดร้านได้
ใช่ ใช่ๆแบบตามกระทรวงตามองค์กรต่างๆแบบ Health Department หรือว่าต่างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเขาลดจำนวนคนทำงานมากน้อยแค่ไหนมันทำให้แบบว่าเรื่องที่เรา
อืม
submit ไปเนี่ยมันล่าช้าเกินที่เรา expect ไปเยอะมากๆมันก็เลยมาเป็นแบบนี้
ต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านของโมเนี่ยเพิ่งจะเปิดได้ประมาณแค่1 เดือนเท่านั้นเองนะครับพี่ถามเลยดีกว่าว่า วันไหนขายดีที่สุด
วันศุกร์และเป็นศุกร์ที่ผ่านมา
วันศุกร์ อ้าว
ศุกร์ที่ไม่คิดว่าจะยุ่งแต่เป็นศุกร์แต่มันกลายเป็นมันคือศุกร์ Black Friday
อ๋อเหรอครับ
ใช
อ๋อเรายุ่งเลยเหรอ
่ Black Friday ก็คือวันที่หลังจาก Thanksgiving ซึ่งที่ร้านปิดค่ะที่ร้านไม่ได้เปิดวัน Thanksgiving แล้วไปเปิดวันศุกร์แล้วเราก็ไม่ได้ในทุกคนเราใน
อืม
work ในทีมเราก็ไม่มีใครคิดว่าเอ้ยมันจะเป็นศุกร์ที่มันจะยุ่งเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไปช้อปปิ้งตามแบบว่าประเพณีหรือว่าแบบแผนของคนที่นี่ใช่
คนเลยอะอืม
แต่มันกลายเป็นศุกร์ที่ยุ่งที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาเลยค่ะ
แล้ววันนั้นขายได้ทั้งหมดประมาณกี่ชามครับน้องโม
ก็เกือบ200ชามวันนั้น
200ชาม my god วันนั้น น้องไม่แทบแบบมือไม่ต้องสวิง
ก็คือทุกอย่างขายหมดไม่มีอะไรเหลือเพราะว่าเราไม่ได้คิดเราไม่ได้เตรียมแล้วมันก็
เลยครับ <laughs>
มันเปิดมาจากหลังวันหยุดด้วยทุกอย่างมันก็คืออยู่ในปริมาณที่มันมีก็คือหมดทุกอย่างเลยจริงๆแบบแทบจะหมดเส้นเหลืออยู่ขายวันเสาร์อีกแค่7ออเดอร์
ทุกอย่าง
เพราะว่าเราไม่ได้มีการเตรียมตัวที่ดีด้วยส่วนหนึ่ง
เตรียมเอาไว้
ก็วันเสาร์ก็ทำให้ต้องปิดไป1ชั่วโมงเพราะว่าต้องปิดเตรียมของก่อนเพราะว่าไม่มีของขายแล้ววันเสาร์
โอ้โหถือว่าร้านนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันมีความแบบว่า ยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน ขายวันละ200ชามนี่ไม่ธรรมดานะครับบอกเลยแล้วราเมงเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับแล้วร้านโออิชิเนี่ยน้องโมวางเป้าหมายให้มันยังไงครับ
ก็เราตั้งเป้ากันไว้ว่า weekday เราจะไปให้ถึง150ชามส่วน weekend เราจะไปให้ถึง300ชาม
อื ม โอ้
ซึ่งตอนนี้เรายังไปไม่ถึง <laughs> เราก็ต้องยอมรับตรงๆว่าตอนนี้ weekdays มันได้ประมาณสัก 70-80 ชาม ซึ่งมันยังอยู่แค่ halfway เรายังเหลืออีกครึ่งทางที่พวกเราต้องพยายามที่จะไปให้ถึง ให้ได้ค่ะ ก็เป้าหมายก็ประมาณนี้
แต่ถือว่าเก่งมากเลยนะครับเพราะว่าเปิดมาแค่เดือนเดียวแต่สามารถมาถึงครึ่งทางแล้วอะ ถึง70-80เช้าแล้วภายในแค่เดือนเดียวถือว่าน้องเขานี่มีความสามารถจริงๆนะครับโอ้โหเก่งมากเลยที่ขอนับถือจริงๆฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วก็คำถามสำคัญเลยครับอยากให้น้องโมนะช่วย ให้คำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำร้านอาหารในอเมริกาหน่อยครับ
โอเคค่ะ ก็อยากจะแนะนำว่า หนึ่งเลยนะคะ เราต้องเปลี่ยน mindset ของตัวเองก่อนว่าการเปิดร้านอาหารที่อเมริกาเนี่ยมันแตกต่างจากการเปิดร้านที่อาหารไทย เนื่องด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ดังนั้นมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยลงไปอีก ก็อย่างที่ไปแล้วบอกไปแล้วตอนต้นว่ามันมีเรื่องของ license ต่าง ๆ ที่มีหลายตัวในการเปิดร้านอาหารไม่ใช่มีแค่หนึ่งตัว มันมีเรื่องของ ระบบการก่อสร้าง ระบบการออกแบบ ระบบการขอใบอนุญาต อะไรประมาณนี้ที่เราจะต้องไปเหมือนศึกษาหาข้อมูลก่อน ก่อนที่เราจะทำการ คิดที่อยากจะเปิดร้าน ส่วนตัวเราเองเนี่ยเรามี ประสบการณ์จากการที่ทางบ้านเคยมีร้านอาหารมาก่อน เราก็จะมีที่ปรึกษาที่เราสามารถปรึกษาได้ โดยที่เราไม่ได้หาความรู้ อะไรจากตัวเอง มันทำให้เรา เริ่มกล้าที่จะลงทุน เพราะเรารู้สึกว่าเรามีที่ปรึกษา แต่มันเป็นข้อเสียเหมือนกันโดยที่ว่าเราไม่ได้มี background knowledge อะไรเลย เราก็เข้ามาแบบ blank blank พอเราเจอปัญหาหนึ่งอย่างเราก็ไปถามเขาหนึ่งอย่าง เจอปัญหาหนึ่งอย่างเราก็ไปถามเขาหนึ่งอย่าง เวลาเราเจอปัญหาเนี่ยพอเราไม่มีเกราะป้องกัน หรือเราไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรมาเลย เราก็ทำให้เรารู้สึกเสีย self เสียใจ เสียความรู้สึก ก็ตลอดเวลา2 ปีเนี่ย เราผิดหวังเราพูดอย่างนี้ดีกว่า เราผิดหวังมาหลายครั้ง เราร้องไห้ เราเสียน้ำตากับการรอคอยกับการรออะไรเงี้ยมันมาหลายต่อหลายครั้ง เราก็เลยอยากฝากว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่ อยากเริ่มต้นเปิดร้านอาหาร อยากมีธุรกิจร้านอาหารเนี่ย ให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนว่าอเมริการ้านอาหารในอเมริกาต้องการอะไรบ้าง ก่อนที่จะเริ่มลงทุนค่ะ
ไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องโมมากนะครับที่มาให้ความรู้กับพี่และกับคนดูในช่องของเล้งโอเลี้ยงด้วย
ค่ะ ยินดีค่ะ
ยังไงวันนี้ถ้าใครชอบคลิปของผมนะครับโอเลี้ยงในช่อง Oleng Oliang ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ